ตัดหัวปีกันต่อนะครับ ถ้าหัวปีมันสูงเราก็ใช้ กรรไกรวิเศษนะครับ หัวหนึ่งก็ได้มา หนึ่งมือ เวลาเราทอด เหมือน เหมือนเนื้อไก่ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างนะ ยางกล้วยใหญ่เลอะเสื้อนะครับ เอาออกยากมาก เดี๋ยวเราให้ดู ส้มโอของเรานะครับ บ้านเราเป็นบ้านสวนเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหม อาจจะงงนิดหน่อยนะครับมือใหม่ อ่าโอ้ ลูกนี้เราไม่กินนะครับ เดี๋ยวให้ปลาไปเลย นี่มันออกดอกนะครับ กินทั้งปีครับ อันนี้ก็ออกดอก อันนู้นที่สี่ห้าลูกนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ จะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดหัวปีต่อ เพื่อนฝูงเยอะหลายคน น่าจะได้สิบหัวนะ ตอนนี้เราอยู่สวนมะนาวนะ ดกมาก แต่มันถูก เดี๋ยวเก็บไปดู เขาเรียกมะนาวแป้นนะครับ เปลือกบางน้ำเยอะ เสียดายราคามัน ไม่แพงนะ เดี๋ยวดูอีกลูก ไม่รู้ว่า เออ มะนาวหรือส้มนะ เนี่ยมะนาวหรือส้ม น้ำดีมากนะ เปรี้ยว สนใจสั่งซื้อได้นะครับ ราคากันเองนะครับ เดี๋ยวเราให้ไปดูอีกอย่างนึงนะครับ นี่คือหลังบ้านอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ต้นตาลนะครับ มีคนเคยถามว่าสุพรรณหรือเพชรบุรีใครต้นตาลเยอะ ถามคนเพชร ก็บอกว่าบ้านเขา ถามคนสุพรรณเขาก็บอกบ้านเขาเยอะ ผมก็เลย นิ่งนะครับไม่กล้าพูดอะไร ดูนะ มีตัวผู้ตัวเมียนะฮะ อ่า ตรงข้างนี่ก็ ส่วนของลุงข้างบ้านเขาทำนาแล้วทำนา บรรยากาศดี นี่เป็นคลอง เอิญ มันรกนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะ ทำความสะอาดให้มันสวยนะครับ ทำเป็น ที่เที่ยวสำหรับเพื่อนกาแฟไอ้มากินกาแฟนะครับ บรรยากาศดีมาก กลางคืนยังสวยเลยอย่างนี้เลย ขอบคุณนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ